สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับพี่น้องในช่องทาง YouTube นะครับผม คลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางนะครับ4ฮานอยนะครับก็ทำเป็นแยกนอยแต่ละรอบให้นะครับก็จะมีฮานอยเฉพาะกิจนะครับนอยพิเศษนอยปกติ และก็ฮานอย VIP นะครับผมก็นะครับ 2-3 วันมานี้ก็ถือว่า เดินไม่ดีนะครับก็อาจจะมาไม่เต็มรอบเหมือนช่วงแรกๆนะครับช่วงอาทิตย์แรกๆเนี่ยมาปังๆทั้ง4รอบนะครับ ประมาณนะครับมาเด้งๆประมาณสัก4รอบนะครับก็หลังๆมาก็เหมือนเข้าให้ไป4รอบอาจจะเข้า2รอบรอบเดียวประมาณนี้นะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับก็แต่ละแนวทางนะครับผมก็ทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า18ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนะเมื่อวานนี้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ในนอยนะครับนอยเฉพาะกิจก่อนเนาะอันนี้นอยปกตินอยเฉพาะกิจนะครับ ผมให้0กับ6ไปนะครับพี่ๆผลที่ออก691กับ33เนาะ นะครับ6ไปอยู่ข้างหน้านะครับพี่ๆเนาะ มารอบแรกก็เบิ้ลซะแล้วนะครับรอบนี้หลุดไปนะครับเฉพาะกิจ ส่วนรอบพิเศษผมให้0กับ5นะครับผลที่ออก28386นะครับพี่ๆหลัก8นี่ก็เน้นเนาะ08 58แต่เขาออก83กับ86นะครับก็พลาดไปแต้มเดียวนะครับพลาดไปแต้มเดียวเนาะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับหลุดไป2รอบแล้วนะครับพี่ๆส่วนแนวทางนะครับแนวทางในรอบปกตินะครับผมให้5กับ2นะครับรูด5นะครับผม5ไม่มานะครับแต่ว่าใครเอา2ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่2992นะครับผมในรอบนี้ก็มาตัวเจาะเนาะยังดีมาตัวเจาะ ส่วนลาว VIP นะครับให้0กับ4นะครับรูด0ผลที่ออก049กับ32นะครับผมในรอบนี้เสียดายที่กลับหัวนะครับพี่ๆไม่รู้ว่าใครเสี่ยงโชคแล้วกลับหัวหรือเปล่านะครับถ้ากลับหัวนี่แตกนะครับ3ตัวนะครับผม เนี่ยเราเน้น46เขาออก49นะครับพี่ๆน่าเสียดายนะครับผมเนาะถ้าเกิดใครกลับหัวในรอบนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาเป็นกำลังใจให้แอดได้นะครับผมเนาะ0ไม่มานะครับใครเอา4ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่49นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับแนวทางนะครับผมเนาะ4ฮานอยนะครับแยกเป็นนอยแต่ละรอบให้พี่ๆสมาชิกนะครับก็อย่างที่บอกนะครับแนวทางจะลง2สูตรเนาะนะครับก็สูตรนี้จะทำเป็นแยกนอยนะครับอีกสูตรหนึ่งจะเป็น เลขเด่นตารางนะครับมัดรวมนะครับผมเนาะท่านใดชื่นชอบจับวินก็รอในโค้งสุดท้ายได้นะครับ สำหรับแนวทางของ วันที่7นะครับพี่ๆวันที่7นะครับเดือนธันวาคม 2566 นะครับก่อนไปรับชมนะครับแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับเนาะขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้ก็แล้วกันนะครับพี่ๆผมให้ไปที่ ได้ตัวเด่นเหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับได้0กับ6นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข6ให้ไปที่เลข6นะครับผม61 63 69 01 03 09นะครับ3ตัวผมให้ไปที่069นะครับ นี่ฮานอยเฉพาะกิจนะครับพี่ๆฮานอยเฉพาะกิจนี่อาจจะเป็นบางพื้นที่ที่รับเสี่ยงโชคนะครับ นี่เลยนะครับอันนี้ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ส่วนนะครับผมฮานอยพิเศษนะครับส่วนฮานอยพิเศษ ผมได้ เลข3แล้วก็เลข9นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข9 30 35 37 90 95 97 3ตัวผมให้ไปที่397นะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเฉพาะกิจกับ นอยพิเศษนะครับเนาะท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะขอให้พี่ๆสมาชิกมีโชคเฮงๆปังๆก็แล้วกันนะครับ ส่วนนะครับอีกหน้านะครับ อีกหน้าจะเป็น ฮานอยปกติกับฮานอย VIP นะครับ ฮานอยปกติผมได้ เลข5กับ เลข2นะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข2นะครับผม51 53 57 21 23 27นะครับ3ตัวให้ไปที่5 2 3นะครับ นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยปกตินะครับผม ส่วนฮานอย VIP นะครับ ฮานอย VIP ฮานอย VIP ได้เลข8แล้วก็เลข4นะครับ สายรูดให้ไปที่เลข4 42 43นะครับ48 82 83 89นะครับ3ตัวผมให้ไปที่843นะครับ นะครับผม แนวทางก็จะประมาณนี้นะครับฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP นะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบก็แคปหน้าจอนะครับไปพิจารณาหรือว่าเอาแนวทางผมไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นแอดท่านอื่นได้เนาะก็ไม่ต้องตามผมทุกรอบก็ได้นะครับเอาตัวเลขที่โดนใจพี่ๆสมาชิกนะครับผมเนาะวันนี้ขอให้มาเด้งๆปังๆนะครับในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมก่อนออกไปนะครับก็ขอกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเนาะนะครับวันนี้ก็ขอให้เด้งๆปังๆนะครับผมคลิปนี้กราบสวัสดีครับ